สวัสดีครับ ผมลุงพันธ์พาเที่ยวครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำแม่งัด อยู่ที่ออบมืดครับผม เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอพร้าวครับผมที่สวยงามครับอีกแห่งหนึ่งครับผม ครับ <coughs> เป็นจะได้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพอครับผมออบมืด ครับผม เป็นที่ท่องเที่ยวครับผมที่สวยงามแห่งหนึ่งครับของอำเภอพร้าวครับผม ออบมืด จะมีแม่น้ำแม่งัดครับผมไหลผ่านครับผมเดี๋ยวไปพอข้างในครับผมสวยงามครับผม ครับตอนนี้ผมจะเข้าอยู่ในออมมืดครับผมเป็นสถานที่ สวยงามครับผม น้ำใสครับ บรรยากาศดีครับผม นะฮะ สองข้างที่แม่น้ำผ่านนี่จะเป็นหน้าผาเลยครับผมเป็นหน้าผาทั้งสองข้างครับ โอ้ยบรรยากาศสุดยอดครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วครับ ไป โอ้ย สวยงามครับผม ออบมืด นะฮะ ออบมืด จะเป็นหน้าผาครับผม สองข้างนี่จะเป็นหน้าผาครับ นี่จะมีแม่น้ำผ่านนะครับผม สวยงามครับผม น้ำจะใสครับผมน้ำจะใสฮะน้ำจะใส จะมีปูมีป่าครับผมโอ้ยปูป่าเยอะครับผม แต่เปิดก็จะมาจับก่อนเอาไว้สวยงามเนาะครับผมเนาะ มีปูมีป่าน้ำจะใสเลย นะสองข้างนี่จะเป็นนี่เลยครับ เป็นผาเลยสูงลิ่วเลยครับนะ น่าจะมีทางผ่านไม่รู้ไม่ผ่านนะครับผม เป็นที่ท่องเที่ยวครับผมที่สวยงามครับของอำเภอพร้าวครับผม โอ้ยน้ำครับผมน้ำใสน้ำเย็น โอ้ย บรรยากาศ สวยงามครับผมบรรยากาศสวยงาม นะฮะ ข้างบนนี้จะเป็นหน้าผาเลยครับผมนะ เป็นหน้าผาสองข้างเลยครับผมนะ สุดยอดครับผมน้ำสวยงามครับผม มาแอวกันได้ครับบอกไก่ครับผม เขาจะออกจากหมู่บ้านมาถึง สถานที่ท่องเที่ยวได้มาถึง หมู่บ้านเจ้าเขาเผาลาหูครับผมประมาณ 6-7 โลแล้วก็จากหมู่บ้านเผาลาหูมาประมาณสัก500 เมตรมาถึงครับผมประมาณสัก200 เมตรอยู่นั่นแหละครับผมบักไก่ครับ ห่างออกจากบ้าน เจ้าเขาเผาลาหูครับ มานี่บักไก่แล้วครับ แล้วก็จะมา เจอสถานที่ท่องเที่ยวของออบมืดครับผมออบมืด โอ้ยน้ำใสครับผม โอ้ยบรรยากาศสุดยอดครับผมเย็น นี่จะเป็นหน้าผาสูงเลี้ยวเลยครับผมตรงนี้หน้าผาจะสูงเลี้ยว สองข้างเลยฮะ ถ้าพาลูกพาหลานมาแอวได้ครับผมแต่มาเล่นน้ำก็บ่ลึกแต่ก็ต้องอยู่กับ ใกล้ๆกับผู้ปกครองของ พ่อหรือแม่ครับผมเนาะครับ บรรยากาศโอ้ย สุดยอดครับผม สุดยอด นี่ฮะ มันจะเป็นออบขนาดนี้ครับผม จะเป็นออบน้ำผ่านมาอย่างนี้ฮะเป็นน้ำขุนน้ำงัดครับผม จะผ่านมา จะผ่านตรงนี้ครับผม โอ้ยสวยงามครับผม ครับช่วงนี้มาแอวได้ครับผมมาจากเอารถมาไว้มาถึงหมู่บ้านชาวเขาเผ่าลาหู แล้วก็เดินเข้ามาตีออบเมอร์สถานที่ท่องเที่ยวได้ก็ประมาณสักเนี่ยครับมาไกลครับประมาณ300 เมตรนะครับผม มาไกลครับ ข้างในจะเป็นหมู่บ้านของ ชาวเขาเผ่าลาหูครับข้างในนะครับผม โอ้ยสุดยอด โอ้ยบรรยากาศครับผม ผมดูใบไม้ร่วงลงมาครับผมสวยงามครับผม มาแอวได้ครับ พาเด็กน้อยมาได้ครับมาเล่นน้ำใสๆฮะ มาได้ครับ บักไก่ครับผม สองข้างนี่จะเป็นนี่ข้างในก็จะเป็นหน้าผาขึ้นมาแล้วโอ้ย โอ้ยสุดยอด สวยงามครับผม สวยงาม สวยงามมาก โอ้ย น้ำจะใสฮะน้ำจะใสครับผม ข้างบนนี้จะมีทางเลียบครับผมเนี่ยจะมีทางเดินอยู่ข้างบนหน้าผานะครับผมจะมีข้างเดินครับผม ฝั่งนี้ครับจะมีทางเดินข้างบน เนี่ยแล้วก็ มาลงอยู่ตรงนี้ครับผมมาลงอยู่ใต้ๆนะครับผม นะจะมาลงนะฮะ จะมีทางแบบสูงครับจะมีทางเบี่ยงทางลงครับผม จะมีทางลงด้านล่างครับผม อากาศเย็น สุดยอด น้ำจะใสจะผ่านเข้ามาครับผมช่วงนี้ครับผม อากาศเย็น ครับถ้าท่านจะมา แอ่วมาเที่ยวก็ รถเข้ามาครับทางสะดวกสบายครับผมมาจอดใกล้ๆนี่ครับมาถึงที่ฮะเนาะ มาเที่ยวกันได้ครับผม มาเที่ยวพอบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอพร้าวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งครับผมนี่ครับผม บรรยากาศดีฮะ อากาศเย็นสบาย เป็นที่พักผ่อนนั่งสบายครับผมไม่มีที่นั่งพัก ครับจะเป็นธรรมชาติเลยครับผมนะ ธรรมชาติสวยงาม จะมีกล้วยไม้ออกตามหน้าผาครับผมมีกล้วยไม้ครับผมสวยงามๆไม้ออกหน้าผาจะเป็นกล้วยไม้ครับผมนะ โอ้ยสวยงาม หน้าผาและสวยงาม นี่ฮะ อากาศ สุดยอดครับผม ครับลูกปากทางมาก็ประมาณ15 นาทีครับผม ทางก็ดีครับผมมาจอดถึงที่เลย ก็ที่จอดรถเดินออกมาประมาณ300 เมตรประมาณอยู่นี่แล้วครับผมมาไกลครับผมมาแอวกับน้องบรรยากาศ สุดยอดครับผมท่องเที่ยวโอ้ย อากาศเย็นครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ล่ำลาไปก่อนครับผมเนาะ ลาไปก่อน เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับผมเนาะ จะพา FC ทุกคนไปดูสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพร้าวหลายๆ ที่ครับผม ครับผม บาย ครับผม โอ้ย สุดยอด